โอไฮโอกุไซมัส กำลังไปโรงพยาบาล
อืมฉันติดกระป๋องอะ
เลยนะคิดถึงเพื่อน
แม่แม่เหมือนปวดขี้เลยว่ะ เดินขาโกโก้เหมือนคนปวดหลังอ่ะเหมือนคนแก่อ่ะ โอ้ยผมปวดหลังไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอลูก เออไม่ใช่
นางชอบดูตัวเองดูเพื่อนๆมาขอได้ไหม
เดียว ใช่ตัวอยู่ไกลสุด
อ่ะให้ถือให้ถือ วันนี้คุณแม่มีตรวจ คอตรวจตับตรวจเลือด ตรวจไทรอยด์
สวยน้องสาวสวย
มีคนขับรถมาให้ คนขับรถส่วนตัว โดนด่าแต่เช้า อะไรเลนนักกดอะไรอีกแล้วอ่ะ
อ้วกแตกนะคะอมช้อนเนี่ย
คิดถึงเลียวปะ คิดถึงอาริสาไหมคะ
นี่กัน เรียบร้อยสุด ติดแม่
โอล่ะ ทำอะไรเนี่ย ก็หนูทำตกเองอะ มาปวดละ
スピード買取 ドットジェーピー はあなたの着物、あなたが満足。
อยู่โรงพยาบาลแล้ว ปะ ปะ อืม誰もないでしょ。誰もないよ。 <laughs> ไปดิ ไปเร็ว มาหาแม่มา มาจิ อืม เอ๊ะ มาเร็วๆ โน่นนักเรียนหมอมาแล้ว หล่อๆทั้งนั้นเลย